สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอมนะคะ กับหัวข้อ ถ้าคุณตัดใจจากเขาแล้วจะเป็นยังไง ถ้าคุณเกิดอยากจะตัดใจจากเขา อะ ถ้าสมมุติคุณตัดใจจากเขาปุ๊บ เขาจะรู้สึกยังไงก่อน เขาจะรู้สึกยังไง เขาจะคิดยังไง Two of Swords Happy Squirrel Three of Pentacles หนึ่งดาบ Page of Pentacles Two of Pentacles คือถ้าคุณจะตัดใจจากเขานะ อย่างแรกเลยอะ่ะ คือมันจะมีการเจรจาก่อน ถ้าคุณแบบจะไปแล้วเลยอย่างเงี้ย เขาอาจจะต้องคุย เพราะว่าตัวเขาเองอะ่ะ มันก็เหมือนกับว่ายังไม่ได้คิดว่าจะไปต่อหรือพอแค่นี้ แต่ถ้าเกิดคุณอยากจะเฟดตัวออกหรือว่าอยากจะจบความสัมพันธ์ ไม่ไปต่อแล้ว เขาก็อยากจะลองคุยกับคุณก่อนว่าแบบคุยด้วยเหตุด้วยผลนะคะ ว่าเป็นอะไร เพราะอะไร ยังไง อาจจะลองคุยลองปรับความเข้าใจ ลองตกลงกันดูก่อนนะ แต่สุดท้ายแล้วอ่ะเขาก็จะยึดการตัดสินใจ สุดท้ายคือหลังจากคุยกันแล้ว เคลียร์กันแล้ว ถ้าคุณยังตัดสินใจที่จะไป เขาก็โอเค เขาก็โอเค นะคะ ก็ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของคุณ เขาก็ดูไม่ได้มีปัญหาอะไร ถ้าคุณเลือกแล้ว ก็ไปได้ ก็ได้เหมือนกันนะ แต่ไม่ใช่ว่าอยู่ๆเธออยากไปก็ไปโดยที่ไม่พูดไม่บอกไม่อธิบายอะไร เพราะว่าอาจจะทิ้งความคลางแคลงใจอะไรอย่างเงี้ย คือเอาจริงๆเขาก็จะพยายามไอ้การที่เขาพูดคุยกับคุณหรือ ขอเคลียร์อะไรอย่างเงี้ย มันก็เป็นการที่เหมือนกับพยายามรักษาความสัมพันธ์นั่นแหละ แต่ถ้าคุณยังยืนยันยังดึงดัน คุณยังงอนอยู่ เขาก็โอเค ตามนั้นตามใจ นะคะ อ่ะทีนี้มาดูหน่อยว่าแล้วถ้าคุณตัดใจจากเขาไปแล้วเนี่ย ตัวคุณล่ะจะเป็นยังไง หลังจากตัดใจตัดจบจากเขาคุณจะเป็นยังไง โอ้ The Empress นะคะ เป็น The Empress เลย Three of Pentacles Nine of Wands ถ้าคุณตัดใจจากเขาแล้วอ่ะ คุณเองอ่ะก็จะเหมือนกับกลับมารักมาดูแลตัวเอง เหมือนจะเริ่มมีการ ดึงพลังของตัวเองกลับคืนมา reboot energy ตัวเองใหม่ นะคะ reboot ตัวเองใหม่ ทำตัวเองให้ดีขึ้น ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเอง โอเคแหละ มันอาจจะ มีความรู้สึกบ้าง มีความรู้สึกบ้าง มีความแบบท้อแท้ มีความเหนื่อยล้า มีความท้อใจ เสียใจ หรืออะไรก็แล้วแต่ แต่ว่าพลังงานส่วนใหญ่ของคุณน่ะ มันเหมือนกับว่า เอาจริงๆนะ คุณอาจจะคิดมานานแล้วก็ได้ ไม่ใช่ว่าอยู่ๆเพิ่งมาคิด อยู่ๆเพิ่งมาตัดสินใจ เพราะฉะนั้นน่ะ พลังงานของคุณมันเหมือนแบบคนที่เตรียมตัวมาแล้ว รู้แล้วแหละว่าตัวเองจะต้องเป็นยังไง จะต้อง พบเจอ ต้องเผชิญกับความรู้สึกยังไง โอเค มันอาจจะไม่ได้มีความสุขแบบ 100% แต่คุณก็มองว่าไม่เป็นไร คุณจะดูแลตัวเองให้ดี คุณจะเริ่มต้นใหม่ คุณจะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเองสมัย ทำให้มันดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ High Priestess Queen of Swords อุ๊ย King of Cups แล้วคุณเอาจริงด้วยนะ คือถ้า คุณหลุดออกมาได้ปุ๊บ คือตอนแรกๆอ่ะ มันอาจจะมีแบบความรู้สึกอะไรบ้างนะคะ ยังมีความแบบอะไรอาวรณ์เนี่ย ยังลังเล ยังไม่แน่ใจ ยังแบบใจมันยังมาไม่หมด ว่าอย่างนั้นเถอะ แต่ว่า คุณก็จะพยายาม Queen of Swords คือคนที่ ถ้าตัดสินใจอะไรแล้วอะ ตัดสินใจเด็ดขาด ถ้าจะรักก็คือรักเลย ถ้าจะเกลียดก็คือเกลียดเลย แล้วถ้าตัดสินใจจะเลิก ตัดสินใจจะจบก็คือต้องจบ จบแน่ๆ อะไรอย่างเงี้ย ไม่เอา ไม่เอาอีกแล้วนะคะ แล้วเรามองดูว่าถ้าครั้งเนี้ย ถ้าคุณแบบผ่านช่วงเวลาที่แบบว่า ช่วงเวลา อื่นๆน่ะ ช่วงเวลาที่มันเพิ่งเลิกแล้วมันมีความรู้สึกเหงา มันมีความรู้สึกแบบ อะไรอาวรณ์อะไรอย่างเงี้ย ถ้าผ่านช่วงนั้นมาได้อะ คือคุณก็จะไม่หันกลับไปอีกเลย แล้วคุณจะกลายเป็นคนที่ เหมือนตื่นรู้ นะคะ ตื่นรู้ รู้แล้วว่าอะไรที่ควรจะทำ ควรจะหันกลับมาดูแลตัวเอง เข้าอกเข้าใจอะไรได้ดีมากขึ้น เหมือนหูตาสว่างอะ แล้วหลังจากนั้นล่ะ จะเป็นยังไงต่อชีวิตของคุณ อุ๊ย เก้าถ้วย เสน่ห์แรงค่ะ มันเกิดจากอะไรรู้ไหม เกิดจากการที่คุณเนี่ยหันกลับมารักตัวเอง หันกลับมาใส่ใจตัวเอง ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเอง คือ energy คุณต้องการที่จะเป็น The Empress อะค่ะ เป็นคนที่สมบูรณ์แบบ เป็นคนที่มีความสุขได้ด้วยตัวเอง แบบ complete หมดแล้วอะจะมีหรือไม่มีแฟนก็ไม่เป็นไร เพราะว่าฉันมีความสุขอยู่แล้วอย่างเงี้ย มันก็เลยเหมือนกับว่าเป็นคนที่มีเสน่ห์ ทีนี้ <laughs> เสน่ห์ของคุณเนี่ยค่อนข้างแรงนะคะ ค่อนข้างแรงจนอาจจะทำให้คุณต้องเครียด เพราะว่าอาจจะมีคนเข้าหา อาจจะมีคนเข้ามาในชีวิตของคุณมากมาย มีคนมาสนใจมากมาย แต่ตัวคุณน่ะ อาจจะยังไม่พร้อมก็ได้ นะคะ อาจจะยังไม่พร้อมที่จะเปิดใจหรือว่าที่จะมีใคร หรือคนที่เข้ามามันก็ยังรู้สึกไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ยนะ เพราะว่าอยู่คนเดียวมันก็มีความสุขแล้วอะแต่ถามว่าคุณโอเคไหมกับการที่มีคนเข้ามาคุณโอเค คุณโอเคที่ มีคนมาให้เลือก มีคนมาสนใจนะ มันก็แฮปปี้ดีอะมันก็รู้สึกว่า ฉันฮอตอะไรอย่างเงี้ย สร้างความมั่นใจให้คุณมากขึ้น แต่ในขณะเดียวกันมันก็อาจจะมาพร้อมกับเรื่องปวดหัวอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ขนาดนั้นเลยนะ คุณมีโอกาสได้เริ่มต้นใหม่ด้วยนะ คุณจะได้เจอคนใหม่ๆนะคะ เจอคนที่ พร้อมจะอยู่เคียงข้างคุณ เป็นคนที่แบบว่าแคร์คุณมากๆ รักคุณมากๆ ต่อให้ คุณอาจจะไม่ได้สมบูรณ์แบบ 100% คุณจะมีข้อบกพร่องบ้าง ผิดพลาดบ้าง อะไรบ้าง หรือเคยผ่านประสบการณ์แย่ๆมา อะไรอย่างเงี้ย คือเขาจะยังอยู่ข้างคุณ และคุณอาจจะต้องเลือกด้วย คุณอาจจะต้องเจอสถานการณ์ที่อึดอัดใจ เพราะว่าคนนั้นก็ดี คนนี้ก็ชอบ อย่างเงี้ย คือคุณจะมีช้อยส์เข้ามา บอกแล้วว่าจะเสน่ห์แรงนะคะ แต่ทีเนี้ยมันจะมายากตรงที่มันจะมี อย่างน้อยๆสองคนแหละที่คุณเลือกไม่ได้ เพราะว่าอยากเก็บเธอไว้ทั้งสองคนอย่างนั้นเลย คนนึงก็ดีอ่ะ อีกคนนึงก็คือแบบโอ๊ย ตรงสเปคตรงใจฉันชอบเขาจังเลยอ่ะ มีความรู้สึกแบบตื่นเต้นอ่ะ แต่อีกคนนึงเขาก็ดีอ่ะ เขาก็ดูจริงจังกับคุณมากๆเลยอย่างเงี้ย คนที่จะเข้ามามีแนวโน้มเป็นคนอายุน้อยกว่าด้วยนะ ลักษณะนะคะ ลักษณะเนี่ยคนนึงอ่ะจะเป็นคนที่ค่อนข้างมีเสน่ห์ ค่อนข้างที่จะแบบ มีความกระตือรือร้นน่ะ จีบคุณก็คือจีบแบบชัดเจนน่ะ ถ้าเขาชอบคุณก็คือเขาเข้าหาคุณแสดงตัวชัดเจน คือคุณจะรู้เลยว่า เอ้ย คนนี้ชอบคุณ แล้วก็จะค่อนข้างมีความมั่นใจในตัวเอง กล้าคิดกล้าทำ แต่งตัวเก่ง มีเสน่ห์พูดเก่งคุยเก่ง อ่ะ อันเนี้ยคนหนึ่ง กับอีกคนนึงจะลักษณะเป็นแบบ ดูจริงจังหน่อย ดูแบบเข้ามาแล้วเหมือนตั้งใจที่จะ จริงจังกับคุณเลยอะ ไม่ได้มาคุยเล่นๆ ไม่ได้แค่มาทดลอง ไม่ได้แค่อยากหาคนคุย ไม่ได้แค่เหงา แต่ฉันอยากหาคู่ชีวิตอย่างนั้นอะ แล้วก็เป็นคนที่ลักษณะแบบ อยู่ด้วยแล้วสบายใจ มีความอบอุ่นอ่อนโยน แล้วก็ดูแบบไม่มีอะไรให้ต้องคิดมาก ไม่ต้องกังวลมาก ในขณะที่อีกคนนึงเนี่ย อาจจะมีเสน่ห์มากอะ คุณอาจจะมีความกังวลกับคนนี้ก็ได้ เพราะความที่เขาดูแบบมีเสน่ห์คุยเก่ง เขาดูแพรวๆ แต่คนนี้ก็จะทำให้คุณใจเต้นแรง คุณจะรู้สึกตื่นเต้นกับคนนี้ ก็เลยกลายเป็นที่มาที่ว่า เลือกไม่ถูก เพราะคนนึงก็แบบโอ๊ยใจเต้นแรง มันตื่นเต้น มันเร้าใจ มันมีแรงดึงดูดเยอะเหลือเกิน กับอีกคนนึงคือเขาก็ดีมากเลยอ่ะ ก็ดีมากเลย ถ้าคบกับคนนี้ก็น่าจะสบายใจมาก อะไรอย่างเงี้ย <laughs> นะ แต่ถึงตอนนั้นเนี่ย ก็ค่อยว่าอีกทีแล้วกัน ว่าจะเลือกใครนะคะ มีโอกาสเลือกก็ดีแล้ว ก็ค่อยๆเลือก ใจเย็นๆนะคะ แล้วชีวิตของคุณต่อจากนี้ นอกจากเรื่องที่จะมีคนเข้ามาเนี่ย แล้วจะเป็นไง ในกรณีที่ไม่มีเขาละ ไม่มีเขาแล้ว คุณเนี่ยก็เหมือนกับว่า เราว่ามันจะ มีช่วงเวลาที่ คนเก่าของคุณน่ะ เขาอ่ะ จะกลับเข้ามา หรือพยายามที่จะ พูดคุย พยายามติดต่อ พยายามเข้ามาในชีวิตคุณแหละ แต่คุณจะไม่เอา ต่อให้คุณจะยังมีความรู้สึกหรือมีความลังเลบ้าง อะไรอย่างเงี้ย แต่สุดท้ายแล้วคุณจะปิดใจนะ คุณจะไม่เอา ตอนแรกเขาเข้ามาทำให้คุณสับสนอยู่เหมือนกัน เรามองว่าสุดท้ายแล้วอ่ะ คือ คุณจะต้องตัดสินใจมีเรื่องให้คุณต้องตัดสินใจ นะคะ ทั้งกรณีที่คนเก่าของคุณจะกลับเข้ามา แล้วก็กรณีที่มีคนใหม่ๆเข้ามา ซึ่งคนใหม่ๆ ก็ดูน่าสนใจ ดันไม่ได้เข้ามาคนเดียวด้วย ดันมี choice และ choice ของคุณก็แบบน่าสนใจทั้งคู่อะไรอย่างเงี้ย คุณจะต้อง คุยกับตัวเอง ถามใจตัวเอง จะต้อง มีการเรียนรู้พูดคุยทำความรู้จักกับคนเหล่านั้นน่ะ คนที่เข้ามาค่อนข้างเยอะ มีเรื่องให้คุณต้องหนักใจแหละ อ่ะ แล้วชีวิตภาพรวมทั่วไปเป็นยังไง Three of Wands Queen of Pentacles Seven of Wands มีการพัฒนาขึ้น ก้าวหน้าขึ้น เหมือนคุณก้าวไปอีก step หนึ่งแล้ว คุณโตมากขึ้น คุณเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น แล้วคุณก็มีความนิ่งมากขึ้น รักตัวเองมากขึ้น แล้วก็ ช่างเลือกมากขึ้นเนี่ย เห็นไหมใครจะเข้ามาคุณจะเริ่มมีกำแพงแล้ว ไม่ใช่เปิดรับหมด ไม่ใช่ว่าใครก็ได้ ไม่ใช่ว่า เอ้ย คนนี้ถูกใจ คนนี้ตรงสเปคแล้ว เอาเลย ไม่ ต้องมีคิดหน้าคิดหลัง เพราะเหมือนกับว่าเคยผ่านประสบการณ์แล้ว มีประสบการณ์ชีวิตแล้ว มันต้องดูเยอะๆมากขึ้น และถ้าแบบเข้ามาแล้วไม่โอเค เข้ามาแล้วพลังงานไม่ดี หรือมีความ toxic ตัดทิ้งเลยนะ คุณจะตัดทิ้งเลย เพราะว่าคุณแบบเนี่ยก้าวมาเป็น Queen of Pentacles คนที่รักตัวเองมากๆ คนที่เห็นคุณค่าของตัวเองนะ ใครจะเข้ามาจะเริ่มมีกำแพงแล้วนะ มีการคัดเลือกแล้วนะ นะคะ แล้วก็ในเรื่องของชีวิตส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ย ดูเหมือนคุณจะไปอีกขั้นหนึ่งไปอีก step หนึ่ง มี การวางแผนชีวิตหรือว่าคิดที่จะทำอะไรเพื่อตัวเอง เห็นแก่ตัวเองมากขึ้น ไม่ได้บอกว่าคุณเห็นแก่ตัวนะ หมายถึงว่ามีความรักตัวเองมากขึ้นน่ะ พยายามที่จะพัฒนาตัวเองทำอะไรให้ชีวิตตัวเองดีขึ้นแบบนี้นะคะ โอเค ก็ถือว่าเป็นพลังงานดีๆ นะ อ่ะ ไหนขอดูไพ่ซิอยากจะบอกอะไรคุณไหม ณ ตอนนี้ ตอนที่ คุณกำลังคิดว่า เอ้ย จะไปต่อหรือพอแค่นี้จะตัดใจจากเขาดีไหม คุณจะเป็นยังไง Release the pressure นะ ปลดปล่อยความกดดันนะคะ อย่าไปกดดันตัวเองมาก อะไรที่มันเครียด อะไรที่มันกดดันก็ปล่อยวาง ปลดปล่อยมันไปซะ นะ I'm not always an angel คือ ประมาณว่าฉันดีได้ ฉันก็ร้ายเป็นนะอะไรอย่างเงี้ย คือฉันเป็นนางฟ้าก็ได้ แต่ถ้าร้ายมาฉันก็กลายเป็น devil ได้เหมือนกันนะ เออ ฉันไม่ได้ดีตลอดนะ เพราะฉะนั้นถ้าเธอยังไม่ปรับปรุงเปลี่ยนแปลง คือหมายถึงถ้าเขายังไม่ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเอง ยังทำตัวเหมือนเดิม ยังทำตัว toxic ยังทำให้คุณแบบ เจ็บปวด ยังทำให้คุณเสียใจ ยังทำให้คุณน้อยใจ หรือไม่มีความสุขแบบเนี้ย คุณก็คงจะเป็นนางฟ้าเป็น angel ต่อไปไม่ได้ นะ คุณก็คงต้องแปลงร่าง กลายเป็น devil เพื่อตัวเอง แล้วคุณก็ไม่จำเป็นที่จะต้องใจดีกับคนที่ใจร้ายกับคุณนะ อันจริง Please leave a voicemail มา และช่วงนี้นะคะ ให้เวลากับตัวเองบ้าง ให้เวลาอยู่กับตัวเอง ลองทำอะไรคนเดียว ลองอยู่คนเดียวดูบ้าง แล้วก็จะได้ มีเวลาทบทวนหรือคิดหรือคุยกับตัวเองว่าคุณต้องการอะไรนะ เลิกติดต่อเลิกสื่อสารใครอยากอะไรอยากคุยอะไรกับคุณก็ ทิ้งข้อความไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยมาอ่านอะไรอย่างเงี้ย หรือถ้าเป็นไปได้ก็คือ ลอง social detox ดูไหม คือบางทีการที่คุณ เสพสื่อโซเชียลมากๆ หรือคุณไปส่องเขาไปตามดูนู่นดูนี่กิจวัตรประจำวันของเขาอ่ะ มันยิ่งทำให้คุณผูกมัดตัวเองกับเขาอ่ะ ลองวางลงก่อน ให้เวลาอยู่กับตัวเองดูก่อน ว่าอยู่ได้ไหมอ่ะ ลองอยู่คนเดียวดูซิอยู่ได้หรือเปล่า ถ้าไม่ต้องคุยกับเขาทุกวันอย่างเงี้ย ไม่เห็นข้อความเขาทุกวัน หรือไม่ต้องโทรคุยกับเขาทุกวันอย่างเงี้ย อยู่ได้ไหม นะคะ ลองดูก่อน ถ้าทำได้ก็โอเค ถือเป็นสัญญาณที่ดี คุณจะได้ move on ได้ แต่ถ้ายังทำไม่ได้ก็พยายามเข้านะ <laughs> ก็ค่อยๆเฟดตัวออกมา แต่ถ้าสมมติว่าเขาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ เขาดีขึ้น หรือเขาแบบยังรักคุณอยู่อะไรอย่างเงี้ย คุณจะลองให้โอกาสเขาก็ได้เหมือนกัน ก็ไม่เป็นไรนะคะอ่ะโอเค ประมาณนี้นะคะ จบการอ่านไพ่แล้วขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกัน แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ